สวัสดีครับ มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ โยมบ้านป่า มีเทไปหน้า เงินใช้ก็บ่มี <laughs> ครับ มื้อนี้ได้ โอ้ หลายอย่าง เบิ่งเอา เบิ่งเอา หิว มา ตามธรรมเนียม เติมยาก่อนหัวหน้า นี่ เฮ้ย ฮ้อนท้องยาวครับ มา บ่ต้องเสียเวลา ผู้จัดการหลาย หลายอย่าง เบิ่งเอา ตำส้ม อ่อมเหลือ อ่อมแต่มื้อวาน เนี่ย ปลา มา อุ้ย ตำส้มก็สุดยอดครับ อันนี้ตำส้มทะเลบก ได้อยู่ครับ มา โอ้ย นี่ผักครับ หลายอย่าง ตุยเลย กุ้งเลยนี่ เป็นไงครับ บรรยากาศ บ่ต้องอีหยัง กินอย่างเดียวข้อย เดี๋ยวเสือคืน มะระขี้ไก่ ใส่มือเลย แซ่บครับ บ่เว้าหยังดอก หิวข้าว กินก่อนจั่งเว้า ปลาซิวก็แซ่บเลย <coughs> ก็สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ จะได้ก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ เกือบ 20,000 นะครับ ก็จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ